ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จัดพิธีมหาชัยมังคลาเทวาภิเษกสมโภชพระพิฆเนศรุ่นเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการครับ นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชศีลโสภิตหนูอินกิติสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีมหาชัยมังคลาเทวาภิเษกสมโภชพระพิฆเนศรุ่นเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการครับ
ซึ่งวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นเจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความเป็นสิริมงคลและหารายได้สมทบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์แก่สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์และสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์โดยมีนายจำเริญแก้วเพ็งกลอผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ